สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและก็ FC เบิร์ดสุขุสุคนเด้อจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข่งล้าสาวลาวเนาะ มันก็สิสั่นหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเซาเข่งขี่รถไทยไปหลัก35เนาะสิไปซื้ออันสังกะสีหรือว่ากะโหลหั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องซื้อปูนเนาะหลายอย่างเซาเข่งจะไปซื้อมันนี่พ่อแม่พี่น้อง เซาเข่งก็ไปหลัก3เนาะพ่อแม่พี่น้องไป3คนเนาะไปกับน้องชาย2คนเนาะพี่น้อง
เอ๊ะ
เดี๋ยวเซาเข่งก็สิถ่ายทางเนาะตอนนี้เราก็มาวิทย์บ้านแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง กล้องสั่นก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเพราะว่า เอาขี่รถไทยเนาะมันทางมันบ่สะดวก ตอนนี้เซาเข่งก็มาวิทย์บ้านแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง8-9 โมงแล้วพี่น้องเอ้ย พาชมทางบรรยากาศเนาะ มันก็สิบ่งามปานใดดอกพี่น้องเพราะว่ามันสั่นเนาะ รถไฟบ่เสียงลงไป ขี่วีโก้คอยาวไปในเมืองเนาะพี่น้องหลัก35นั่นแหละ ก็เพ่งไปซื้อปูนซื้อกะโหลของน้ำเนาะพี่น้องแล้วก็สังกะสีเนาะ
มันก็สีขาวนะ
จาก รถซิ่งเหรอวะอะไรอะ
ไม่ได้ห้ามไม่เห็นนะ ว่า อย่างเด็ก
ลอยแขนเลยว่าเลย เสาเข่งก็มาไกลบ้านหลายเติบเนาะพ่อแม่พี่น้องเสาเข่งจะได้เปิดคลิปเนาะ ลืมพี่น้องคิดว่าสิบ่ได้ถ่ายเนาะก็เลยบ่ได้ถ่ายมาแต่เพื่อนเสาเข่ง ว่าอย่าเหยียบ แต่ทางบ้านเสาเข่งเพื่อไปฮอดทางใหญ่ก็ใกล้เติบเด้อพี่น้องแต่ก็บ่ฮู้ว่าจักหลักเนาะ3 หลักดิ3 หลัก 3 กิโล <laughs> มานำกันนั่น มีแต่วัยรุ่นเนาะพี่น้อง <laughs> เพิ่นพาซิ่ง <laughs> พ่อเสาเข่งเพิ่นขี่รถจักรมากับสากเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็เลยไป3คนเนาะ <laughs> โอ้ยผู้ขับรถกันอะเนาะ
เจ็บเบิดปาก
เหยียบ ใกล้สิฮอดทางใหญ่แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องยังบ่ไกลปานใดเนาะ เพิ่นปล่อยงัวเนาะพี่น้อง โอ้ขี้ดินทรายควันกุ้มเจ้าอะ ตกยามแล้งก็เป็นจั่งซี้เนาะพ่อแม่พี่น้องบัดยามฝนก็เปื้อนแฮงเนาะพี่น้องยามแล้งก็มีแต่ขี้ฝุ่นเนาะ บ้า ตอนนี้เราก็มาใกล้สิฮอดทางใหญ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางแหวกเข้าบ้านเสาเข่งหั้นแหละเนาะ เฮ้ยเสียง ก็จะเห็นมันได้กว่า ฮอดทางใหญ่แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยเหม็นเด้ อย่างเดียวเนาะ ก็ยังไกลเติบเนาะพ่อแม่พี่น้องเพื่อสิฮอดอันหลัก35เนาะเฮาก็ ถ่ายวิวไปแถวนี้แหละเนาะ จักหน่อยก็ฮอดบ้านศรีวิไลแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องคอยเด้อแม่เด้อบัดนี้เด้อมันบ่ได้คืองัวเด้อ ตอนนี้ก็ฮอดบ้านศรีวิไลแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย เบิ่งเลี้ยวกูเป็นตาย้านเด้ โอ้ย บ้านศรีวิไลเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปแล้ว อันนี้ก็สิเป็นวัดเนาะ วัดศรีวิไล รถก็บ่หลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าบางบ้านเพิ่นก็ได้ล็อกดาวน์เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ใกล้สิฮอดบ้านหลัก 35 แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ฮอดบ้านหลัก 35 แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ฮอดหลัก 35 แล้วเนาะ สาวเข่งก็สิไปฮ้านบ่อนที่ซื้ออุปกรณ์เพิ่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าถ้าพ่อสาวเข่งเพิ่นมานำหลังเนาะ ว่าเพิ่นสิซื้อฮ้านใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวเข่งก็สิไปถ้าเพิ่นอยู่พู้นแหละ อยู่บ่อนไกลๆ พู้นแหละเนาะ แต่ว่ายังบ่ทันได้เข้าตลาดดอกเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ก็โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวเข่งก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า